ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็พี่น้องคลิปนี้นี่ มาอัปเดตพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับนาไอ้3 ไร่ ที่ทำนาแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดนั่นแหละพี่น้อง ก็เป็นนาลุงของผมเองเลยพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วแหละพี่น้อง พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วแหละ งอมหมดแล้วแหละ ก็เริ่มล้มแล้วแหละ ก็คือว่านะ <coughs> มันบ่ทันได้มีรถมาพี่น้อง ยังไม่มีรถเกี่ยวมา ก็คือโซนแถวนี้นี่มันน้ำมันมาช้าพี่น้อง น้ำมันมาช้าแล้วมันก็สุกช้า พอมันสุกช้านี่ไอ้คนไหนที่ไอ้สุกก่อนนี่รถมันก็เข้ามาบ่ได้ เพราะว่ามันต้องผ่านหลายๆนาเข้ามานะพี่น้อง ก็เลยต้องรอ อันนี้ก็รอคือกันนี่ ของลุงผมก็รอคือกัน ก็ผลงานก็อย่างที่เห็นพี่น้อง อย่างที่เห็น ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ด รวงข้าวก็อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ลงทุนมากเหมือนกัน แม่นบ่ล่ะ คือผลผลิตก็อาจจะได้น้อย แต่มันก็ ผมว่ามันก็คุ้มกับไอ้ที่เราลงทุนน้อยเนาะ ลงทุนน้อยมันก็ได้ผลผลิตน้อยก็เป็นธรรมดา แม่นบ่ล่ะ แต่มันก็ไม่เสมอไปพี่น้องเอ้ย มันก็บ่เสมอไป เพราะว่าการทำนาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนการทำธุรกิจอย่างอื่นนะเนาะ ก็คือการทำนานี่ บางคนนี่พี่น้อง บางคนนี่ ใส่ปุ๋ยนี่ ใส่ปุ๋ยน้อย แต่ว่าได้กำไรเยอะก็มีเด้พี่น้อง แต่บางคนนี่ ใส่ปุ๋ยมาก <laughs> ใส่ปุ๋ยมาก แต่ขาดทุนก็มีพี่น้อง แต่บางคนนี่ใส่ปุ๋ยมากอีก แต่ก็ไม่ขาดทุน ก็มีคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มันคือว่าละ มันอยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศนะเนาะ มันอยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศ ที่สำคัญที่สุดก็คือดินกับน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดินกับน้ำก็เป็นส่วนสำคัญ ก็คืออย่างนาแบบนี้นะพี่น้อง มันมีต้นไม้เยอะแบบนี้เนี่ย มันส่วนมากเนี่ยพี่น้อง ส่วนมากนี่ข้าวมันสิ คือจั่งที่เห็นนี่แหละ นี่นะ มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ฮวงข้าวมันสิล้ม แล้วก็มันสิเป็นเจลอเจแลน่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังมันถึงล้มว่าติ ก็คือไอ้ต้นข้าวที่มันอยู่ไอ้ใกล้ต้นไม้นี่พี่น้อง คือมันอินทรีย์วัตถุมันสูง ก็คือสารอาหารมันเยอะอะไรพี่น้อง พอสารอาหารมันเยอะนี่ มันสิเฮ็ดให้ต้นข้าวนี่อ่อนพี่น้อง พอต้นข้าวมันอ่อน พอมันออกฮวงมาก็มันก็หนักฮวงคือว่าเนาะ พอมันหนักรวงนี่ พอลมมาหรือว่าฝนมานี่ มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวล้มพี่น้อง นี่มันก็ทำให้ข้าวล้มนี่ ล้มก่อนเพื่อนเลย <laughs> ออกรวงก็ ล้ม แต่ก็ยังดีเพราะว่ามันฮวงมันเต็มแล้วพี่น้อง รวงมันเต็มแล้วแหละมันถึงได้ล้มมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรพี่น้อง ไอ้ที่มีปัญหานี่คือถ้าล้มแบบนี้ก็คือถ้านามีน้ำก็อาจจะมีปัญหาพี่น้อง มันจะทำให้ข้าวมันเน่าข้าวมันดำแค่นั้นแหละกับหนูเนี่ยพี่น้องหนูนะมันโอ้ถ้ามันล้มแบบนี้นะ ถ้ามันล้มแบบนี้นะโอ้ยหนูนี่คือบุฟเฟ่เลยแหละ <laughs> กินง่ายเลยแหละ หนู แต่ก็คือว่าละแถวบ้านผมก็เดี๋ยวนี้มันหนูมันก็ไม่ค่อยมีพี่น้อง มันไม่ค่อยมีแล้วมันสูญพันธุ์หมดแล้วมัน ผมว่ามันที่มันสูญพันธุ์เนี่ยมันเพราะว่ามันสภาพดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนไปอะเนาะ มันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิม ก็คนก็ สารเคมีก็เยอะด้วยแหละเพราะว่าฉีดยาฆ่าหญ้ากันก็โอ้ยโดยเฉพาะไอ้ ในโซนไหนหรือว่าจังหวัดไหนอะที่ เฮ็ดอ้อยนี่พี่น้อง โอ้ยอ้อยนี่ผมว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ฉีดยาแบบ โอ้ใช้สารเคมีพี่น้องใส่สารเคมีเปลืองกว่าข้าวอีก แต่คืออย่างผมนี่ผมเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนี่ ตั้งแต่ผมทำมา 5-6 ปีผมไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยพี่น้อง ผมไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลย ที่ผมใช้สารเคมีก็มีแค่ปุ๋ยนี่แหละพี่น้องแค่ปุ๋ยนี่แหละแค่นี้เองคือให้ผมไปฉีดยาฆ่าหญ้าผมบ่ฉีดผมบ่เฮ็ดแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นอันตรายพี่น้องเพราะว่าผมทำข้าวนี่ ผมจะ <coughs> ทำไว้กิน ซะส่วนมาก คือไม่ได้เน้นขายพี่น้องผมสิเฮ็ดไว้กิน ถ้าเหลือหน่อยก็แบ่งไว้ขายแค่นั้นเองคือ ผมบ่แม่นว่าผมสิไปหาเช่านาทำนาแล้วมันไม่ได้หรอกพี่น้อง คือบางคนนี่ ไม่มีนาทำ ไม่มีนาทำแต่ดันอยากทำนาพี่น้องดันไปเช่านา มันก็แบบนี้มันก็ไม่สมเหตุสมผลแม่นบ่พี่น้อง คือลำพังนี่คนที่เขาทำนานี่คือมัน คือกำไรมันน้อยอยู่แล้วเนี่ยพี่น้องคือแทบจะมองไม่เห็นกำไรเลยถ้าทำนาน่ะ คือมันเสี่ยงมากเลยนะพี่น้องคือทำนาที่ว่าจะได้กำไรนี่คือมันเสี่ยงมากอยู่แล้ว แต่คนก็ไอ้ที่ไม่มีนาก็ดันไปเช่านาเพื่อที่จะปลูกข้าวเพื่อที่จะขายข้าวมัน โอ้แบบนั้นอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าทำเด้อ อย่าไปหาเช่านาทำนะ เพราะว่ามัน ถ้าคุณเช่าไว้ปลูกข้าวกินแบบนั้นทำไปพี่น้องทำไปเพราะยังไงคุณก็ยังได้กินข้าวมันว่าแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเช่าทำนาเพื่อที่จะขายข้าวเอากำไรนี่ โดยเฉพาะถ้าขายเป็นข้าวเปลือกนี่ ยากพี่น้องยาก คือความหวังนี่ลิบหลีมาก เพราะฉะนั้นอย่าหวังกับการเช่านาแล้ว เพื่อที่จะผลิตข้าวออกมาขายเป็นข้าวเปลือกให้โรงสีให้นายทุนแบบนั้นจบพี่น้องอย่าไปหวังกำไร ที่ทำได้อย่างเดียวที่กำไรที่เห็นสุดๆเห็นเป็นรูปธรรมนะพี่น้องที่ผมทำมานะ ที่เห็นกำไรดีที่สุดแล้วนะคือ ผมใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง ผมใส่ข้าวเหนียว ผมปลูกข้าวเหนียวเอง คือจั่งที่ผมมี 17-18 ไร่นี่ 6-8 ไร่นี่ 8 ไร่นี่ ผมสิใส่ข้าวเหนียวหมดเลยพี่น้อง ผมจะใส่ข้าวเหนียวหมดเลย และผมก็จะสีพี่น้อง สีแล้วก็นึ่งขายห่อละ 10 บาทพี่น้อง คือตัวนี้เนี่ยคือได้กำไรที่สุดแล้วพี่น้อง วิธีนี้คือได้กำไรที่สุดแล้ว คือขายเองพี่น้อง เพราะว่าถ้าพี่น้องเอาไปขายข้าวเปลือกโดยที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะพี่น้อง ยากอยู่พี่น้อง ยากอยู่ ถึงเราจะแปรรูปเป็นข้าวสารขายถุงละกิโลกรัมละ 20 บาท ถึงได้ข้าวสารกิโลกรัมละ 20 บาท ยังไงก็ชาวนาก็ยังขาดทุนอยู่พี่น้อง คือถ้าชาวนาอยากจะแปรรูปข้าวสารขายนี่ คือต้องแปรรูปข้าวสารขายให้ได้อย่างน้อยนะ กิโลกรัมละ 40 บาทพี่น้อง ถึงจะได้กำไร ชาวนาถึงสิได้กำไร คือถ้าชาวนาแปรรูปขายแล้วได้กิโลกรัมละ 20 บาทนี่ คือว่าง่ายๆคือสีออกมาเป็นข้าวสารละขายกิโลกรัมละ 20 บาทนี่ ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนน่ะ ไหนจะค่าไฟอ่ะ แม่นบ่ ค่าไฟของคุณล่ะ มันแนวไหนมันก็คำนวณดูนะพี่น้อง มันยังขาดทุนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะแปรรูปขายเป็นข้าวสารนี่ ให้ได้กำไรมากที่สุด คือต้องขายข้าวสารให้ได้กิโลกรัมละ 40 บาท ก็มีแค่วิธีนี้ ถ้าแปรรูปข้าวสารออกมาแล้วไม่ได้กิโลกรัมละ 40 บาทเนี่ย คือขาดทุนพี่น้อง ขาดทุน เพราะอะไร เพราะชาวนาเราน่ะ มันแบกหลายต้นทุนเลยพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ย แม่นบ่ ค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยว ค่าไถ บางคนมีอีก ค่าข้าวพันธุ์อีก แม่นบ่ ค่าข้าวพันธุ์ แล้วก็ค่ายาฆ่าหญ้า ค่าฉีดอีก มัน โอ้ มันหลายอย่างพี่น้อง มันไม่เหมือนพวกนายทุนเด้พี่น้อง พวกนายทุนน่ะ ที่มันเอาไปขายกิโลละ 20 บาท 30 บาท ที่มันได้กำไรเพราะอะไร ก็มันซื้อจากเรากิโลกรัมละ 10 บาทไงพี่น้อง คือมันไม่ได้มาแบกรับต้นทุนค่าปุ๋ย ค่าไถ ค่าเกี่ยวเหมือนเราไง คือเขาซื้อมา 10 เขาก็ขาย 20 นี้ คือมันได้กำไรเห็นๆ อยู่แล้วไง พวกนายทุนเนี่ย แต่ชาวนาเนี่ย ถ้าเราจะมาสีขาย สีข้าวสารขายแล้วไปขายกิโลกรัมละ 20 เหมือนเขาน่ะ มันไม่ได้นะพี่น้อง มันบ่ได้ พี่น้องลองคำนวณเบิ่งดีๆ มันบ่ได้ เพราะว่าผมคำนวณดูแล้วคือไม่ได้เลย คือมีวิธีเดียวคือต้องทำให้มันสำเร็จรูปเลย คืออย่างผมนี่ ผมใส่ข้าวเหนียว ผมใส่ข้าวเหนียวปุ๊บ ผมสีเอง ผมสีเองปุ๊บ เนี่ย รำนี่ผมก็ขายได้ แล้วข้าวนี่ ข้าวเหนียวเนี่ยพี่น้อง ผมสิใส่ถุงเป็นถุงละ 10 บาท 10 บาท 10 บาทเด้ กำไรนะ อย่าว่าแต่ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง ได้เกินครึ่ง มีวิธีนี้วิธีเดียวพี่น้องที่จะเฮ็ดให้มันได้กำไร เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำอยู่ ก็เลยมายกตัวอย่างให้พี่น้องดูว่าเฮ็ดนาแนวใดนี่ เฮ็ดวิธีใดให้มันได้กำไรมากที่สุดก็คือ นี่แหละ ผมขายเองพี่น้อง ขายเอง ก็คือว่าแล้วมันคือต้นทุนแล้วก็แนวทางชาวนามันก็บ่คือกันแน่เนาะ มันบางทีผมบอกไปอย่างเงี้ย บางคนอาจจะทำไม่ได้แม่นบ่ล่ะ บางคนก็บอกว่า โอ้ สิไปขายอยู่ไส มันไม่มีที่ ก็คือว่ามันแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่จังหวัดนะเนาะ แต่คืออย่างผมนี่ ผมขายตลาดนัด ขายไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่ข้าวเหนียวเอา ใส่ข้าวเหนียว โดยไม่ต้องไปซื้อข้าวเหนียวเขาพี่น้อง เพราะว่าเรามีนาอยู่แล้ว เราก็ทำแบบนี้เอา อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ประมาณนี้ จ่มไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวมันจะยืดยาว เดี๋ยวจะเบื่อกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม